สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มหาเก้าจะทดสอบฝีมือกับ เซียนเฒ่านะครับได้ศึกษาวิทยายุทธของเซียนเฒ่ามานานนะครับ คราวนี้ ขอพิสูจน์บ้างนะครับขอสี่กระดานในนัดนี้นะครับ กระดานที่หนึ่งเลยนะครับลุย นะครับ ทิศทางของเซียนเฒ่าก็พอจับ ทิศทางได้อยู่นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามสำหรับแมตช์นี้ก็ตั้งใจ นะครับ ดูแล้วเซียนเฒ่าก็จะ มาแล้วนะครับมาแล้ว มาตา22นะครับ22แล้วก็จะมาตา19นะครับก็จะเป็นโอกาสให้ มหาเก้านะครับแลกเปิดทางไว้ก่อนนะครับกิน2นะครับ ก็ไปค้ำ หมากด้านหลังนะครับ แล้วเซียนเฒ่าก็ นะขึ้นมาแล้วนะเซียนเฒ่านะครับ เซียนเฒ่าขึ้นมานะใจกล้าหน่อยนะครับเราก็จะไป ตา10นะครับแล้วก็แทรกไว้ที่ตาที่14นะครับ เนี่ยครับช่องแทรกไว้ที่ตาที่14นะครับ เซียนเฒ่าไปเซียนเฒ่าปิดนะฮะแต่ว่าเราก็ เส้นนะครับ นั่นนะครับให้เซียนเฒ่ากินนะครับ เราก็หลบออกไปก่อนนะครับ ก็กิน2นะคืนนะครับถึงแม้ หมากจะน้อยกว่าแต่ว่ารูปเกมนั้นเหนือกว่าครับ เข้าฮอต นะเข้าฮอตอย่างรีบด่วนนะครับ เซียนเฒ่าก็คงจะต้องหลบนะ หลบแล้ว ก็รีบ หาทางเข้าตัวที่2ให้เร็วนะครับ เพราะหมากน้อยกว่า นะต้องรักษาความได้เปรียบของลูกเกมให้อยู่นะครับ นะครับ เซียนเฒ่าเขาฮอตนะเราก็เข้าเหมือนกันครับ อันไหนมีฮอต2ตัวน่าจะมีภาษีดีกว่านะครับ เซียนเฒ่าก็ขยับเข้ามานะครับ ไปตาเจ็ดครับ ขึ้นตาเจ็ด นะครับวันนี้ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะออกหัวออกก้อยนะครับ ถ้าเดินพลาดแป๊บเดียวก็มีโอกาสแพ้ได้นะครับ แต่อุ่นใจตรงที่มีหมากฮอต2ตัวนี่นะครับ หมากฮอต2ตัวนี้อย่างน้อยก็ การันตี ชนะหรือเสมอเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ เซียนเฒ่าจัดการเองนะครับเป็นคนพลาดเอง นะครับ เมื่อพลาดแล้วทำไงล่ะครับ น่านะครับพลาดชัดเจนนะครับคราวนี้ มหาเก้าก็ ยึดเส้นกลางไว้อย่าง แข็งขันนะครับ ไม่ให้พลาดนะครับ กำชัยชนะอยู่ในมือแล้วนะครับ ครับ กินเรียบร้อยแล้วครับ มหาเก้าขึ้นนำ 1-0 ครับ ไปกระดานที่2เลยนะครับ ชมกันยาวๆ4กระดานนะครับ เพื่อได้รู้จักฝีมือของ เซียนเฒ่าเต็มที่นะครับ ก็อุตส่าห์มานานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แฟนคลับนะครับมา ขอ ลงเล่นขอทำคลิป นะฮะขอได้ทำคลิปร่วมด้วยนะครับ นะกระดานนี้ก็ เดินเข้ารูปแบบ ที่มหาเก้าตั้งไว้เหมือนกันนะครับ เซียนเฒ่าก็จะมาหมายเลข16นะครับ เราก็ไปหมายเลข24เป้าหมาย29เอาไปมาเป้าหมายก็19นะครับ ไป19แล้วนะครับ เซียนเฒ่าก็จะมาหมายเลข10นะครับแล้วก็แรกนะฮะ แรกนะครับนี่คือเป้าหมายนะครับมาตามเส้นทางที่ เกณฑ์ไว้นะครับหรือว่ากะเกณฑ์ไว้ เดาใจ เซียนเฒ่าเหมือนกันบางครั้งนะครับ ประเด็นนี้ถ้าเซียนเฒ่ามาตามที่เราเดาไว้ก็เสร็จเรานะครับน่ามาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว คราวนี้ดูอีกทีดูอีกที ให้เราไป หมายเลข23นะครับถ้าเซียนเฒ่ามา15ก็เข้าทางเราเลยนะครับ มาไหมมาแล้วครับแบบนี้เข้าทางเราแล้วครับ เราก็ไล่นะฮะ ไล่กินเขาหลบ เซียนเฒ่าหลบนะครับแล้วก็ กุยทางเข้าฮอตนะครับ เซียนเฒ่าก็จะเข้าได้เหมือนกันแต่ว่าเซียนเฒ่าเข้าได้ก็โดนฆ่า เซียนเฒ่า นะเราเข้าฮอตแล้วเซียนเฒ่าก็ ต้องเข้าแหละครับ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วเราก็ จัดการแล้วนะครับ จัดการเรียบร้อยไปแล้วฮอตนะครับเหลือแต่หมากทั่วๆไปนะครับ จัดการ ให้หมากเหลือน้อยลงยิ่งดีนะครับ มาแตกกระจัดกระจายอยู่คนละที่ละทางอย่างนี้ สบายนะครับสบาย สบายมหาเก้าเลยครับ หลบ ไม่หลบจัดการ หลบแล้วนะครับคราวนี้ก็เหลือ3ตัวนะ เหลือ3ตัวที่เส้นทางที่จะต้อง จัดการ นะมาแล้ว นะครับ เซียนเฒ่าต้องหลบมา19ไล่ตามกิน นะ หลบมา24มา24ไล่ตามกินอีกนะครับไม่มีที่ไปแล้ว โดนกิน นะครับ โดนกิน คราวนี้หมากเหลือเท่ากันแล้ว แต่หมากอีก2ตัวของเซียนเฒ่านั้นแทบจะไม่มีราคาอะไรแล้วนะครับ มีราคาแล้ว ก็จะผ่านเส้นกลาง ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยมหาเก้ายึดเส้นกลางไว้ได้แล้วก็กุมความได้เปรียบอย่างเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายชนะในที่สุดนะครับ นำห่าง 2-0 ครับ มาสู่กระดานที่3ครับ กระดาน2กระดานมาแล้ว มหาเก้าก็ราบรื่นอยู่นะครับแต่ว่ามากระดานที่3เป็นยังไง เซียนเฒ่าคงไม่ปล่อยให้เป็นฝ่าย ชัยชนะอย่างเดียวนะครับ ต้องมีสักกระดานนะครับที่เซียนเฒ่าจะเล่นงาน เส้นทางขึ้นมาตรงนี้ นะครับ มหาเก้าคาดการ เดาใจเซียนเฒ่าไม่ถูกแล้วครับเพราะว่าเซียนเฒ่านั้น ปรับแผนใหม่ คราวนี้ก็ ต้องว่ากันไปก่อนนะครับ เกมอัดไปช้าๆนะครับแต่ว่า มั่นใจ นะครับต้องมั่นใจ จึง ขยับตัวนะครับ เพราะว่าเซียนเฒ่านี้ถ้าใครผลีผลาม โดนง่ายๆนะครับ อย่าผลีผลามกับเซียนเฒ่าเด็ดขาด ต้องละเอียดรอบคอบ นะผู้ที่ เคย บ่นว่าเล่นทีไรแพ้เซียนเฒ่าตลอดนั้นแสดงว่าอาจจะไม่รอบคอบพอนะครับ นะเวลานี้เซียนเฒ่ายึดพื้นที่กลางนะครับ ทำให้มหาเก้านั้น กระจัดกระจายไปคนละมุมแล้วนะครับนี่แผนที่วางไว้ นะครับแผนที่วางไว้ไม่เป็นไปตามแผนนะครับก็เลยเป็นลักษณะเช่นนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ หมากเกมยังสูสีแต่ว่าอย่า เพียงพล้ำเข้าฮอตนะครับถ้าเข้าฮอต ตา31นะครับก็โดนกิน2แน่ๆนะครับ ก็ยังไม่เข้าจนกว่าจะถูกบังคับ หลบไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยกิน1-1ยังดี ดูขยับไปนะครับ ในกระดานนี้ จะเป็นเช่นไร โอ้แลกเปิดทางไว้ก่อน ยอมเสียเปรียบนะฮะแต่ว่าได้เข้าฮอตก็จะสร้างความได้เปรียบคืนมา ลงทุนหน่อยนะครับ นะครับต้องกินฟรีคืนบ้างนะครับ ไม่งั้นก็จะ เสียเปรียบมากนะครับ
Hmm.
จัดการสักตัวนึงนะครับ คิดลึกๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆ <laughs> ก่อนจะเดินแต่ละตัวนะครับมหาเก้า ระมัดระวังกับเซียนเฒ่าเจ้าเล่ห์นะครับ ทำเล่นไปไม่ได้นะครับ เซียนเฒ่ากินมามากแล้วพวกที่เล่นผลีผลามนะ คิดแต่กินอย่างเดียวกินอย่างเดียวนะครับเซียนเฒ่าหัวเราะนะฮะเยาะเย้ยเยาะหยันได้นะครับ อ่ะ อย่างนี้ก็ หมากก็เท่ากันแล้วครับ รูปเกมก็ยังสูสีกันอยู่ ระมัดระวังมากครับตานี้นะครับเพราะว่า เซียนเฒ่าเขาปรับแผนการ ที่จะให้กินง่ายๆเนี่ยยากแล้วนะครับ ว่าจะขึ้นมาเป็นเซียนไม่ใช่ธรรมดานะเซียนเฒ่านะครับ มีประวัติอันโหดเหี้ยมอำมหิต กับผู้เล่นทุกคน ไม่ปราณีปราศัยนะฮะ กินเป็นกิน นะฮะไม่มีการลดลาวาศอก หรือ ปราณีประนอมนะครับ เพราะนั้นคู่ต่อสู้จะต้องระมัดระวังเอง นะฮะ คราวนี้ หมากสูสีกันอยู่นะครับ เกมก็ถือว่ายังสูสีกันอยู่ แต่ผู้ชมนี่คงอาจจะหงุดหงิดนะฮะเกมเดินช้านะ
อืม
ไม่เป็นไรนะครับ นี่เล่นกันด้วยสปิริตจริงๆไม่มีการสู้เอีย กินซะ หมายเลข ตาที่17นะครับ จัดการก็ดี จัดการเลยนะครับ จัดการเลย อย่างมากก็เสมอกันนะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ตอนเข้าฮอต ไล่ตอนเข้ามุมไม่ใช่เข้าฮอตครับ ดูรูปเกมของ กระดานนี้ ยกให้เสมอกันนะครับ ดูแล้วน่าจะ ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ นะครับมาถึงเวลานี้ก็ ยินยอมให้เสมอกันครับ ไปว่ากระดานต่อไปแล้วกันครับ ครับ กระดานนี้เสมอกันแล้วนะครับเสมอกัน มาสู่กระดาน ที่4นะครับ กระดานสุดท้าย3กระดานผ่านไปนะครับ มหาเก้ายังนำอยู่ 2-0 ครับ กระดานที่แล้วเสมอกันไม่นับ นะครับกระดานที่4กระดานสุดท้ายนี้ คราวนี้มหาเก้าเล่นได้ ตามเส้นทาง ที่คิดไว้นะครับ เอาเป็นหมากอีปุ้มเนี่ย เซียนเฒ่าจะมายังไงนะครับ ต่อไป24ไป29ต่อนะครับ เซียน ก็มา20นะฮะเซียนเท่ามา20แล้วก็ มา10เราก็แลกกิน สกัดกั้นด้านนี้นะครับ ทีนี้ ก็ มาสู่เส้นทางที่เราเดาแล้วเดาใจถูกรู้ทัน เซียนเฒ่าแล้วตรงนี้เราเซียนเฒ่าก็ให้กิน เปิดหลังเข้ามาให้กินแล้วก็จะเข้ามา ถ้ามาตา15เนี่ยเข้าทางเราเลยนะครับมาจริงๆนะครับ เมื่อมาแล้วก็ ต้อง ถูกเราไล่ นะ ไล่ก็หลบออกเราก็จะได้เข้าฮอตนะครับ เมื่อเราเข้าฮอตแล้วเซียนเฒ่าก็จะเข้าเหมือนกัน เหมือนกระดานที่ผ่านๆมานะหลายหลายกระดานแล้วเซียนเฒ่านี้ตัวนี้ก็คงยังไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ เซียนเฒ่าก็ต้องเข้าฮอตนะครับ เข้าไหมครับ เข้านะครับ เข้าก็ต้องกินแล้วก็ถูก ฆ่า ถูกฆ่าฮอตนะฮะ เมื่อฮอตหมดยังฆ่าหมากอีกนะครับจัดการหมาก ทำลายหมากให้ เหลือน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ พลพรรคของเซียนเฒ่าก็จะอ่อนแอลงไปเองนะครับ นี่นะครับ ไล่เข้ามุมแล้วทีนี้ก็ ว่าจะมาไล่ อีกตัวนะครับ นี่ตัวที่กำลังจะ มาหมายเลข 20นะครับก็สกัดกั้นไม่ให้มาแล้วครับ ส่วนอีกตัวที่อยู่จาก 13 มา 17 นี่ก็ไล่สกัดนะสกัด ไล่เข้ามุม เข้ามุมไปแล้วนะครับ ทีนี้อีกตัวนะครับ อีกตัวจะออกมาไหม อยู่ในแผนการ ของมหาเก้านะมหาเก้ากลุ่มความได้เปรียบหมดแล้วครับ ให้กินไหม ให้กินฟรี แต่ตัวนี้แหละครับตัวนี้จะมา แลกกินฟรีอีกก็สบายสบายมหาเก้าเลยครับ นะครับ เซียนเฒ่า แย่แล้วครับตรงนี้เซียนเฒ่านะครับ หมากเหลือน้อยกว่า ระดับเซียนนะอย่าคิดนะอย่าคิดว่า หมากเหนือกว่าจะชนะนะครับหมากน้อยกว่าจะชนะนะครับ เซียนต่อเซียนในส่วนมากก็ หมาก แพ้หมากเท่านั้นแหละครับ มีโอกาสแพ้สูงเลยนะครับ อันนี้ปล่อยให้เซียนเฒ่า หาทางแก้ตัวหาทางแก้ตัวหาทาง ที่จะปรับแผน หรือพูดง่ายๆคือหาทางเอาตัวรอดนะครับช่วงนี้ รอดไม่รอดก็ดูนะครับวันนี้นะครับ มหาเก้านี่ยึดพื้นที่ ส่วนกลางไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้ จัดการกับเซียนเฒ่า ตัวเดียวนะครับ คราวนี้เราใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ดูท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเซียนเฒ่าก็จะไปไม่มีที่ไปนะครับ คราวนี้แหละครับนี่นะครับเข้าสู่เส้นทางเซียนเฒ่าไม่มีที่ไปแล้วนะครับ จัดการเลยนะครับ จัดการ เรียบร้อยนะครับเซียนเฒ่านะครับแพ้ในกระดานที่4สุดท้ายนะครับ จบเกมชนะไป3เสมอ1ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ